นี่ครับ นี่สิมาหาหอยครับ หาหอย พาหมามาหาหอย หมามันไล่ปลาฉลามอยู่พุ่น
พุ่น หมาไล่ปลาฉลาม อุ้ยอุ้ยอุ้ย พุ่นน่ะ หมาไล่ปลาฉลามน้อยนะจ๊ะ
ตี้คือบ่ไปตี้ อะไรไปร่อนแหม
นั่นน่ะ แม่สามสี่ตัวทางพุ่น นี่จ้ะ เฮามาพ้อบ่อหอยเนาะจ้ะ พ้อหอย น้ำนิ่งเนาะจ้ะ พอดีน้ำนิ่ง บ่มีลม บ่มีหยัง
ง่ายแฮง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่จ้ะหอย เก็บหอยเนาะจ้ะ อู้ดเบิ่ง น้องหมาก็ไล่ปลาฉลาม จักสิถ่ายอันไหนก่อน จักสิโฟกัสอันไหนก่อน สวัสดีเด้อค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ หอยอันนี้อย่าลืมเอาขึ้นไปไว้บนบ้านเด้อ ไว้ถ่าตกแต่ง น้ำลดเนาะจ้ะ น้ำลด ปีนี้หอยเฮาบ่ค่อยมีเด้อจ้ะ อยู่หน้าเกาะ ก็เลยมาข้างๆ เกาะเบิ่งเนาะจ้ะ ปีนี้เดือนสิงหาแล้วหอยบ่ทันได้มาอยู่จ้ะ น้ำนิ่งแล้วจ้ะ น้ำนิ่ง โอ้ย พุ่นน่ะ น้องหมา แดดจักหน่อยเด้อจ้ะ ว่าเป็นเวลา 10 โมงแล้วจ้ะ 10 โมงเช้าแล้ว 10 โมงเช้าของวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2568 เนาะจ้ะ นั่นจ้ะ <laughs> น้องหมา มาหาหอย ป้าพุ่นน่ะ น้องหมาตัวหนึ่งอยู่พุ่นเด้อจ้ะ อยู่นำน้ำ ไปไล่ปลาฉลามอยู่พุ่นน่ะ ปีนี้หอย มีพี่ๆ เพิ่นว่าคือบ่ลงคลิปหอยปีนี้ หอยบ่มีเนาะจ้ะ หอยหายาก ก็เลยลองมาหาเบิ่งหอยเบิ่ง นี่จ้ะ เอามากับสมุน อุ้ย นี่จ้ะตัวหนึ่ง ก่อนพ่อแล้วเด้ ก่อนพ่อแล้ว ก่อนพ่อแล้ว นี่ หอย นี่หอย นี่จ้ะตัวหอย สองตัวก็ได้สองตัว พู้นน่ะ อันนั้นหมาก็ไล่ปลาฉลามพู้นน่ะจ้ะ ปลาฉลามน้อย โอ้ โอ้ แม่อุ้มหมาเรียน ก็นึกว่าแต่ปลาฉลาม โอ้ น่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่พู้นน่ะจ้ะ พู้นน่ะ พากันแล่นแล้ว โอ้ย ตัวนั่น ตัวนั่นแล่นกัดบ่ปล่อยเลยจ้ะ ปลาฉลามน้อยเลยจ้ะ ห่าเทื่อก็กัดปากหมา พู้นน่ะ <laughs> หาอยู่หากินเนาะจ้ะเนาะ ก่อนเพิ่งได้สองตัวเด้อจ้ะ คาถ่ายคลิปอยู่ <laughs> คาถ่ายคลิปอันหมาไล่ปลาฉลาม พู้นน่ะจ้ะ อีกตัวหนึ่งบ่ทันได้มาอยู่ แล่นอยู่พู้นน่ะจ้ะ น้ำนิ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้น้ำนิ่งเลย บ่มีลมเลย หือ น้ำนิ่งคักจ้ะ พู้น แม่กับลูกพากันไปไล่ปลาฉลามพู้นน่ะ ห่าเทื่อเขาก็คาบมาได้เด้จ้ะ ปากบาดเบิด สู้รบกับปลาฉลามหมาก็ได้ พามาเก็บหอยเด้อจ้ะ <laughs> บ่ทันเห็น ก่อนเพิ่งได้สองหน่วย เมื่อคืนบ่มีคักเนาะจ้ะ โอ้ย หมาอยู่พู้นน่ะ ลอยน้ำพู้นจ้ะหมา อันตัวนี้บ่ลงน้ำ อีกตัวหนึ่งอยู่พู้นเนาะจ้ะ เอ้า อีกตัวหนึ่งไปไสเธอ มานำกันห้าตัวนี่ล่ะ โอ้ พู้นน่ะ ตัวหนึ่งอยู่พู้น พู้น ตัวหนึ่งอยู่ระหว่างกอพู้นน่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศน้ำลดแห้งเลยเนาะจ้ะ น้ำลดแห้งเลยอยู่อันข้างเกาะเฮานี่จ้ะ น้ำลดแห้งเลย นี่จ้ะ อันนี้เกาะ เกาะที่หมู่ก่อนอาศัยอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ย่างมาจากนี่ล่ะจ้ะ โอ้ น่ะ มึงเรือจอด นี่จ้ะ น้ำลดแห้งก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ คันน้ำลดก็ย่างหากันได้จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่แหละ น้ำลดก็ย่างหากันได้ น้ำลดแห้งเลย <laughs> น้องมาตัวหนึ่ง อีกสองตัวพู้นจ้ะ อยู่น้ำพู้น พู้นน่ะ ได้บ่บุ ได้บ่ ข้อยคือเหลียวเห็น โอ้ น่ะ สองตัวอยู่ในน้ำพู้นน่ะ คันเห็นปลาเพิ่นกัดบ่ปล่อยเลยจ้ะ ห่าเทื่อเพิ่นพากันได้ปลามา <laughs> ได้ปลามาถมขี้ดินทรายก็มี อันก็มีไหมจ้ะ ห่าเทื่อแหม พากันได้ปลามา แล้วก็ถมเล่นกับปลาจั่งซี้ไหมจ้ะ เสี่ยงไว้จั่งซี้นะจ้ะ เสี่ยงปลาไว้พู้นไปฮอดไกลแล้ว สองตัวนั้นแม่กับลูก อีกตัวหนึ่งก็กำลังไปหา <laughs> สรุปมาหาหอยหรือมาถ่ายหมา ไปไล่ปลาฉลามแล้วจ้ะ ตัวนี้นอนเฝ้า เฮามีองครักษ์เฝ้าเนาะจ้ะเนาะ หอย นี่จ้ะหอย หอยบ่ฮู้ น่าจะตาย นี่จ้ะ ตายแล้ว หอยตัวนี้ตายแล้ว <laughs> อันนี้บ่ไปนำเขาเนาะจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก่อนสิมาอันถ่ายให้เบิ่ง อันตอนที่เฮาได้หอยบ่ได้หอยเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปผลงานเนาะจ้ะ ได้อยู่ <laughs> ได้ต้มหนึ่งจ้ะ ได้ต้มหนึ่ง โอ้ย เอาอันแช่น้ำไว้ก่อนเนาะจ้ะ ให้ขี้ดินทรายออกก่อน เฮาค่อยไปต้มเด้อจ้ะ ผลงานได้ต้มหนึ่งอยู่จ้ะ